ก็สวัสดีนะคะทุกๆคนนะ วันนี้นะคะพี่นกจะนำสาระดีๆเกี่ยวกับช่างภาพมือใหม่นะคะ ที่จะลงขายภาพที่ bigstockphoto dot com นะคะทุกคน ก่อนอื่นก็ให้คุณสมัครนะ เมื่อคุณสมัครเป็นสมาชิก Contributor ที่จะส่งภาพขายที่เว็บ Bigstock Photo แล้วนะคะ ให้คุณมาที่หน้านี้นะคะทุกคนนะ นี่เลยนะคะ Bigstock นะคะ ให้คุณมาที่หน้านี้นะ เมื่อมาที่หน้านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้คุณเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ ที่เข้ามาแล้วยังไม่ทราบว่าเราจะเริ่มงานแบบไหนดีนะ พี่นกแนะนำให้คุณมาที่หน้าเว็บบอร์ดของ bigstockphoto dot com นะคะ ที่คุณสมัครสมาชิกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างหน้านี้นะคะจะบอกถึงหมวดหมู่ยอดนิยมนะคะ ในการทำงานของคุณนะสำหรับบุคคลใดที่ยังไม่มีไอเดียถูกต้องไหม เราก็สามารถมาเสิร์ชหาที่ตรงนี้ได้นะคะทุกคน นี่ให้คุณไปที่หมวดหมู่ยอดนิยม หมายความว่าเว็บจะดันสินค้าหรือเว็บจะเก็บสถิตินะที่เป็นการซื้อขายของลูกค้านะที่เป็นการขายออกไปหรือลูกค้าซื้อบ่อยนะคะ ก็จะมีด้านการศึกษานะคะ นามธรรมนะคะ วัตถุนะคะ อินเทอร์เน็ตนะ การสื่อสารนะ การกีฬา คอมพิวเตอร์ ดนตรีนะคะ ถ้าคุณทำงานให้อยู่ในการครอบคลุมของที่กล่าวมานะคะ งานคุณได้ขายแน่นอนนะคะ อ่าสำหรับตรงนี้พี่นกจะไปที่บุคคลนะ ที่เป็นหมวดหมู่ยอดนิยมที่เขานำเสนอเรามานะคะ เราก็ลองไปดูนะคะว่าจะยังไงนะ อันนี้พี่นกก็เพิ่งเริ่มนะคะ ขายได้ เจ็ดจุดเจ็ดห้า ดอลนะคะ เริ่มมาได้สามเดือนนะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่คืองานบุคคลที่เขาจะรับขายซื้อขายกันนะคะ คุณก็ผลิตประมาณนี้นะ ทุกคนนะ ผลิตประมาณนี้นะคะ นี่แนวคุณหมอกับผู้ป่วยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ อ่า แล้วก็แบ็กกลับนะคะ ต่อไปเป็นสำคัญนะคะ ก็คือคำสำคัญก็คือ keyword ที่ให้ความสนใจนะคะ หมายความว่า ในการทำงานภาพเนี่ย มันจะต้องใส่ description ก็คือชื่อเรื่องแล้วก็ keyword ใช่ไหมคะทุกคน อันนี้คือคำสำคัญที่กำลังได้รับความนิยมนะคะ คุณก็มาดูว่าคำสำคัญ เนี่ย มันครอบคลุมถึงเรื่องไหนบ้างนะ คุณก็ทำได้เลยนะคะ เนี่ยคำสำคัญเกี่ยวกับบุคคลนะคะ ธุรกิจนะ อ่ะเราลองไปที่คำสำคัญที่กำลังได้รับความสนใจก็คือบุคคลนะ เราลองเข้าไปดูแล้วกัน นี่ว่าเขาเป็นคำสำคัญแบบไหน พี่นกดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็น work from home แล้วก็ทำงาน work ทำงานเกี่ยวกับ team work นะ นี่ นี่คำสำคัญนะคะ เกี่ยวกับบุคคล ถัดลงมาก็จะเป็นเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์นะคะ ที่ทำงานที่บ้านจิบกาแฟนะคะ ประมาณนี้นะคะนี่คือการ relax time นะคะ นี่ team work นะคะ นี่คือคำสำคัญนะคะ เราจะรู้ได้ไงนะคะ ไหนเป็นคำสำคัญ ก็ดูจากตรงนี้นะคะ เห็นพี่นกติ๊กดูใช่ไหม อันนี้คือคำของเขานะคะ Group of business people นะคะ working in active office นะคะ ประมาณนี้นะคะ Group of people นี่คือการทำงานเป็นทีมนะคะ การรวมกลุ่มการทำงาน อันนี้คือ keyword สำคัญนะทุกคนนะ ก็สำหรับท่านใหม่นะคะ ที่ลงขายภาพนะคะ ก็สามารถมาสร้างไอเดียจากที่นี่ได้นะคะ เว็บแต่ละเว็บไม่เหมือนกันนะคะ อย่างที่พี่นกบอกไว้นะคะ ก็ตามดูคำอ่าเรียกว่าอะไรอะการแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการขายแต่ละเว็บไซต์นะคะ พี่นกแชร์ประสบการณ์ไว้ใน playlist นะคะ ในส่วนของการถ่ายภาพนะคะ พี่นกมี playlist ไว้หลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขายของนะคะ สร้างรายได้ สร้างตัวตน แล้วก็การคิดเชิงบวกในการทำงาน แล้วก็เรื่องการถ่ายภาพในเว็บ Shutterstock Adobe Stock นะคะ แล้วก็ Bigstock นะคะ canva dot com ก็ไปตามกันที่ playlist ถ้าคุณมาสายถ่ายภาพคุณก็กดไปที่ playlist แล้วก็ให้เวลาตัวเองแล้วก็ศึกษาดูนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ หากว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe ให้พี่นกด้วยนะคะ คลิปนี้ลาคุณไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ